ท่ามกลางบรรยากาศที่ตึงเครียดที่สุดในรอบหลายปี ข่าวด่วนที่ทำให้ผู้คนทั้งประเทศต้องหยุดฟังคือรายงานการเคลื่อนกำลังของกองทัพเมียนมา โดยมีทั้งรถถังอาวุธหนักและกำลังพลจำนวนมากถูกตรวจพบว่าเคลื่อนเข้าใกล้แนวชายแดนไทยอย่างมีนัยสำคัญ ภาพถ่ายภาพวิดีโอและรายงานจากหลายแหล่งทำให้คำถามใหญ่ดังขึ้นพร้อมกันว่า นี่เป็นเพียงการซ้อมทางทหารการกดดันเชิงยุทธศาสตร์ หรือเป็นสัญญาณเตือนของความขัดแย้งที่อาจปะทุขึ้นจริง หากมองในมุมภาพรวมการเคลื่อนรถถังไม่ใช่เรื่องเล็ก รถถังคือกำลังรบหลักบนภาคพื้นดิน ใช้ทั้งการข่มขวัญการควบคุมพื้นที่และการเปิดทางให้กำลังพลรุกคืบ เมียนมาในช่วงหลายปีที่ผ่านมาอยู่ในสภาพความไม่มั่นคงภายใน มีการปะทะกับกลุ่มชาติพันธุ์ติดอาวุธหลายพื้นที่ โดยเฉพาะบริเวณใกล้ชายแดนไทยการนำรถถังและอาวุธหนักเข้ามาใกล้แนวชายแดนจึงถูกมองได้สองทาง 1 คือการเสริมกำลังเพื่อจัดการสถานการณ์ภายใน 2 คือการส่งสัญญาณเชิงอำนาจให้ประเทศรอบข้างรับรู้ถึงศักยภาพทางทหาร ในด้านสมรรถนะของรถถังเมียนมาที่มีการพูดถึงกันมาก ส่วนใหญ่เป็นรถถังหลักรุ่นที่พัฒนามาจากสายโซเวียตและจีน ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความทนทานโครงสร้างแข็งแรงและการดูแลรักษาที่ไม่ซับซ้อนรถถังกลุ่มนี้อาจไม่ล้ำยุคเท่ารถถังตะวันตก แต่มีข้อได้เปรียบในด้านการใช้งานจริงในภูมิประเทศยากลำบาก เช่นป่าเขาเส้นทางลูกรังและสภาพอากาศร้อนชื้นเครื่องยนต์ถูกออกแบบให้รับภาระหนักต่อเนื่องได้ดี ปืนใหญ่หลักมีขนาดมาตรฐานสามารถใช้กระสุนได้หลากหลายประเภท ตั้งแต่เจาะเกราะไปจนถึงแรงระเบิดสูงสำหรับสนับสนุนทหารราบ ระบบควบคุมการยิงของรถถังเมียนมาโดยรวมอาจไม่ใช่ระดับดิจิทัลเต็มรูปแบบเหมือนชาติชั้นนำ แต่ก็เพียงพอสำหรับการรบระยะกลางถึงใกล้ กล้องเล็งแบบพื้นฐานระบบทรงตัวของปืนและการสื่อสารภายในคันทำให้รถถังยังคงมีประสิทธิภาพในสถานการณ์การรบจริง เมื่อผนวกกับปืนใหญ่สนามรถหุ้มเกราะลำเลียงพลและระบบจรวดสนับสนุนการเคลื่อนกำลังครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การโชว์ตัวของรถถังไม่กี่คัน แต่เป็นภาพขององค์การจัดกำลังรบแบบครบองค์ประกอบ อีกประเด็นที่หลายคนสนใจคือเรื่องราคา รถถังสายโซเวียตและจีนมีชื่อเสียงในด้าน คุ้มค่า เมื่อเทียบกับสมรรถนะราคาโดยประมาณของรถถังระดับนี้ในตลาดโลกมักอยู่ในช่วงหลายล้านดอลลาร์สหรัฐต่อคัน ขึ้นอยู่กับรุ่นการปรับปรุงและระบบเสริมที่ติดตั้งหากเทียบกับรถถังตะวันตกที่อาจมีราคาสูงกว่า 2-3 เท่า เมียนมาจึงสามารถจัดหาจำนวนมากได้ด้วยงบประมาณที่ต่ำกว่า นี่คือเหตุผลว่าทำไมหลายประเทศในเอเชีย แอฟริกา และตะวันออกกลางยังคงเลือกใช้งานรถถังกลุ่มนี้ อย่างไรก็ตามราคาไม่ได้สะท้อนพลังทั้งหมดสิ่งที่สำคัญคือวิธีการใช้งานหากรถถังถูกใช้เป็นเพียงเครื่องมือกดดัน ก็อาจจบลงแค่การเผชิญหน้าทางจิตวิทยา แต่หากถูกผนวกเข้ากับยุทธวิธีเชิงรุก เช่นการผลักดันแนวรบหรือการปิดล้อมพื้นที่ก็ย่อมเพิ่มระดับความเสี่ยงอย่างชัดเจน สำหรับไทยการเฝ้าระวังชายแดนเป็นภารกิจหลักอยู่แล้ว กองทัพไทยมีระบบข่าวกรองการลาดตระเวนและการประสานงานในพื้นที่อย่างต่อเนื่องทำให้การเคลื่อนไหวขนาดใหญ่แทบจะไม่สามารถเกิดขึ้นโดยไม่มีการรับรู้ คำถามที่ว่า สงครามกำลังจะปะทุจริงหรือไม่ ต้องตอบด้วยความรอบคอบเพราะในโลกการทหารการเคลื่อนกำลังไม่ได้แปลว่าจะเกิดการรบเสมอไป หลายครั้งเป็นการป้องปรามการส่งสัญญาณหรือการตอบสนองต่อสถานการณ์ภายในประเทศของตนเอง ในกรณีเมียนมาความไม่สงบภายในอาจเป็นแรงผลักหลักมากกว่าความต้องการเผชิญหน้ากับไทยโดยตรง แต่การที่กำลังรบเข้ามาใกล้ชายแดน ย่อมเพิ่มโอกาสเกิดความเข้าใจผิด หรือเหตุปะทะโดยไม่ได้ตั้งใจ ในมุมของสมรรถนะเชิงยุทธศาสตร์การมีรถถังใกล้ชายแดนช่วยให้เมียนมาสามารถเคลื่อนกำลังได้รวดเร็ว หากเกิดเหตุฉุกเฉินแต่ก็แลกมากับต้นทุนสูงทั้งค่าน้ำมันการซ่อมบำรุงและการดูแลกำลังพลรถถังหนึ่งคันไม่ได้จบแค่ราคาซื้อ แต่ต้องมีสายส่งกำลังบำรุงทั้งระบบ ตั้งแต่ชิ้นส่วนอะไหล่ไปจนถึงกระสุนและการฝึกกำลังพลอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นภาระทางเศรษฐกิจไม่น้อย หากมองจากมุมประชาชนสิ่งที่น่ากังวลที่สุดคือความปลอดภัยและเสถียรภาพในพื้นที่ชายแดน การเคลื่อนกำลังขนาดใหญ่ย่อมส่งผลต่อการค้า การท่องเที่ยวและชีวิตประจำวันของผู้คนข่าวลือสามารถแพร่กระจายได้เร็ว สร้างความตื่นตระหนกโดยไม่จำเป็น ดังนั้นข้อมูลที่ชัดเจนและการสื่อสารอย่างเป็นทางการจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง เมื่อประเมินทั้งสมรรถนะและต้นทุนของอาวุธที่ถูกนำมาใช้ จะเห็นได้ว่าเมียนมากำลังใช้เครื่องมือทางทหารที่เน้นความคุ้มค่า แข็งแรงและพร้อมใช้งานมากกว่าความล้ำสมัยสุดขีด นี่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของประเทศที่ต้องรับมือกับหลายแนวรบภายในพร้อมกัน สำหรับไทยการรักษาสมดุลระหว่างการเฝ้าระวังอย่างเข้มแข็งกับการหลีกเลี่ยงการยั่วยุ คือกุญแจสำคัญในการป้องกันไม่ให้สถานการณ์ลุกลาม ท้ายที่สุดภาพรถถังและอาวุธหนักที่ปรากฏตามข่าว อาจเป็นเพียงส่วนหนึ่งของเกมอำนาจและการเมืองระดับภูมิภาค สงครามไม่ใช่สิ่งที่ใครได้ประโยชน์จริงในระยะยาว สิ่งที่เราควรจับตาคือท่าทีทางการทูต การสื่อสารระหว่างประเทศและการเคลื่อนไหวในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง เพราะบางครั้งเสียงเครื่องยนต์ของรถถังอาจดังน่ากลัว แต่สิ่งที่กำหนดอนาคตจริงๆ คือการตัดสินใจบนโต๊ะเจรจา